ผมจะลองเอา Oxygen เนี่ย Oxygen ที่เราใช้ตัดเหล็กเนี่ยลองมาฉีดใส่คาบูดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ ลื้อได้ซ่อมไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมนี้ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ ผมจะลองเอา Oxygen เนี่ย Oxygen ที่เราใช้ตัดเหล็กเนี่ยลองมาฉีดใส่คาบูดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะปกติแล้วรถเขาจะใช้เป็นไนตรัสออกไซด์ใช่ไหมทำไมถึงได้ต้องเป็นไนตรัสออกไซด์ทุกคนทราบไหมครับ ไอ Oxygen เนี่ย เครื่องยนต์มันจะเผาไหม้ได้ต่อเมื่อมันมี Oxygen มากใช่ไหมครับแต่ในอากาศที่เราหายใจกันอยู่นี่นะครับ อากาศที่เราหายใจกันอยู่นี่นะครับปัจจุบันเนี่ยนะ มันจะมีเจ้าแก๊สชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไนโตรเจนนะครับก็จะมีแก๊สไนโตรเจนประมาณ 78% นะครับแล้วก็จะมีอากาศ Oxygen ที่เราหายใจเข้าเนี่ยประมาณ 28% แล้วก็ก๊าซอื่นๆเยอะแยะอีกมากมายประมาณ 1% นะครับ ไอ้เจ้า แก๊ส Oxygen นี่แหละที่เอามาใส่รถแล้วมันเผาไหม้ดีเนี่ยทีนี้รถเนี่ยนะครับเปรียบเทียบเลยผมจะเปรียบเทียบกับขวดน้ำนี่นะครับนี่ขวดน้ำนะครับ ไอ้ขวดน้ำเนี่ย มันจุน้ำได้1ลิตรใช่ไหมครับไอ้ลูกสูบนี่ก็เหมือนกันครับช่วงกระบอกสูบเนี่ยมันจุอากาศได้1ลิตรหมายความว่าเมื่ออากาศเข้าไปแล้วเนี่ย วาล์วเปิดนะครับวาล์วเปิดก็ยังเข้าไม่อากาศก็ยังเข้าไม่เต็มดีคนก็เลยพัฒนานะครับเอาเป็นเทอร์โบเนี่ยใส่เข้าไปแทนเป็น supercharge บ้างเทอร์โบบ้างเพื่ออัดลมเข้าไปให้เต็มกระบอกสูบหมายความว่าถ้าน้ำเข้าไปเต็ม1ลิตรแล้วเนี่ยเหลืออากาศเข้าไปเต็ม1ลิตรเนี่ยเต็มกระบอกนี่แล้วเต็มหรือน้ำเนี่ยเต็มขวดนี่แล้ว มันก็จะไม่สามารถเข้าไปอีกได้แล้วนะครับใช่ไหม มันจะเข้าไปไม่ได้แล้วเพราะมันเต็มแล้ว ทีนี้มันก็ยังแรงนะครับมันก็แรงแต่มันยังแรงไม่พอเมื่อมันแรงไม่พอนะครับคนก็เลยเอาไอ้เจ้าไนตรัสออกไซด์เนี่ยมาใส่ทำไมถึงคนถึงได้ทดลองเอาก๊าซไนตรัสออกไซด์ ก่อนหน้านั้นนะครับเขาเอา Oxygen เนี่ยมาลองใส่เครื่องยนต์ดูแล้วมันติดมันแรงดีจริงนะครับแต่ความร้อนมันขึ้นมาแบบมากมายเลยไอ้เจ้าไนโตรเจนเนี่ยมันทำให้ลูกสูบเนี่ยถีบตัวกลับแบบ รุนแรงรวดเร็วนะครับ ทีนี้เมื่อมี Oxygen อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ก็เลยต้องมีไนโตรเจนด้วย ก็อย่างที่บอกครับเป็นเทอร์โบก็เดี๋ยวผมมีรูปเทอร์โบให้ดูนะครับที่ผมเคยทำไปแล้วใส่มอเตอร์ไซค์นะครับก็จะเป็นคลิปนี้ ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยครับทั้งอากาศเข้าน้ำเข้าก็จะเห็นเป็นเส้นๆๆแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ ทำไมคนถึงได้เอาไนตรัสออกไซด์มาใส่แล้วก็ไนตรัสออกไซด์เนี่ย มันมีให้เราเนี่ยครบเลยนะครับหมายความว่ามีไนโตรเจน2ส่วน Oxygen 1ส่วนไนตรัสออกไซด์เนี่ยคุณจะเห็นอยู่ตามแถวๆโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยจะตั้งกันเรียงรายเลยนะครับตั้งคู่กับถัง Oxygen และไนตรัสออกไซด์ไนตรัสออกไซด์มันช่วยอะไรล่ะที่เรามาใส่รถยนต์เนี่ยคลิปนี้นะครับผมจะลองเอา Oxygen เนี่ยนะครับจ่ายเข้าคาบูกันตรงๆเลยนะครับแล้วดูว่ามันแรงขึ้นจริงไหมมันเป็นยังไงบ้างนะครับมันเผาไหม้จุดระเบิดดีขึ้นไหมหรือยังไงนะครับก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับไปครับไม่พูดมากลิ้นอาจจะพันๆหน่อยนะครับเพิ่งตื่นนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ผมจะลองเอาแก๊สนี่ด้วยเห็นแก๊สตัวนี้ไหมครับ ทุกคนเห็นแก๊สถังนี้ไหมครับผมจะเอาแก๊สนี่ด้วยนะครับแล้วก็ Oxygen รวมกันนะครับแล้วอัดเข้าคาบูตัวนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ เดี๋ยวจะลองดูด้วยนะครับถ้าเวลามันพอนะครับเท่ากับ Oxygen ด้วยและแก๊สด้วยรวมกันเป็นแก๊สหุงต้ม LPG นะครับแล้วมารวมกันเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยครับแล้วก็เอาแก๊สเนี่ย Oxygen เนี่ยจ่ายเข้าไปเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานผมเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้ <laughs> สตาร์ทรถนะครับลองดูดิ มาสตาร์ทเลยครับ หูยเข้าเกียร์ไว้เปล่า ติดท่อ ติดเอาท่อออกก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวใส่ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเริ่มปลด Oxygen เลยนะครับถังตัวนี้จะปล่อยลมอยู่ประมาณ5 บาร์นะ เอาละ ปล่อยลมแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยว น้ำมันหมด อีกที โอ้ไฟลุก ตอนนี้ลมอยู่ประมาณ5 บาร์นะครับของ Oxygen นะ ลมนี่ออกแบบแรงมากครับ โอ้ เฮีย แรงเกิน เดี๋ยว โอ้ยเมื่อ Oxygen เข้าไปแล้วแม่งสันดาบ จุดระเบิดข้างด้านนอกเดี๋ยวเศษเหลือสแตนเลสติด โอ้โหแม่งจุดระเบิดข้างนอกนะครับไฟออกมา จุดระเบิดข้างนอกนี่เลยหูแรงเกิน ผมแค่เอา Oxygen เนี่ยจี้ด้านนอกนี่นะครับ แล้วแม่งแบบ ไม่ต้องเร่งเครื่องเลยได้เร่งเครื่องไหม
ไม่ได้เร่งเลย
ไม่ได้เร่งเครื่องเลยโอ้โห บอกเลยแม่งโคตรตกใจจริงๆแม่งบุ๊บข้างนอกเลยอ่ะโอ้โหแล้วไม่รู้ว่าไฟออกที่ปลายท่อยังไงเดี๋ยวไปชมภาพตรงปลายท่อนะ โอ้โหแม่งแบบตกใจมากนะครับ แล้วแม่งแรงจริงๆ Oxygen นะครับ ผมว่าผมจะเติมแก๊สเข้าไปนะผมจะใช้แก๊สเติมเข้าไปด้วยกัน Oxygen ผมไม่กล้าแล้วนะครับโอ้โหเนี่ยแม่งดูดิ บุ๊บระเบิดข้างนอกนี่เลยแบบโอ้โหโคตรตกใจเลยโคตรเหวอครับจริงๆเดี๋ยวผมจะลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โห แล้วเร่งเครื่องมา ตอนนี้ก็มีลมแล้วนะครับ ไม่ต้องเอามือออกเราเอามือออกเอามือออก โอ้โห เราปิดวาล์วลมปิดวาล์วลม โอ้โห แม่งเมื่อกี้แค่ไหนว่าเราไม่ได้เร่งนะครับแม่งบอมบอมบอมแรงเลยครับแค่ Oxygen จี้แค่ปากกระบอกแค่นี้นะ แล้วมี Oxygen เข้าอะครับ หูแม่งแรงเกินว่ะ แล้วเครื่องร้อนไหม เครื่องก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ไฟน่าจะออกปลายท่อแบบแรงมาก คือตอนแรกนะครับผมว่าผมจะเอาอย่างที่ผมบอกครับคือตอนแรกผมบอกว่าผมจะเอาแก๊สเนี่ยนะครับก็เป็นแก๊สหุงต้มแก๊ส LPG นะครับเอาไปต่อกับ Oxygen แล้วก็ลองใส่คาบูดูตอนนี้ไม่กล้าแล้วครับแม่งไฟออกมาจุดระเบิดด้านนอกเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรวะที่มันภาษาช่างผมก็เรียกไม่ถูกเพราะผมไม่ใช่ช่างนะครับโอ้แม่งออกมาระเบิดข้างนอกแล้วแม่งแรงจริงๆนะครับแล้วถ้าเป็นไนตรัสออกไซด์แม่งจะขนาดไหนวะเนี่ยนะครับโอ้แม่งสุดจริงๆเลยเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมถ้าหากคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมนี้หรือได้ซ่อมไม่ได้ลาก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกัน EP หน้าอยากให้พวกผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยครับ แม่งแรงจริงแต่สำหรับผมผมกลัวนะแม่งไฟแม่งออกมาจุดระเบิดข้างนอกยังไม่เคยอะไรหวั่นๆขนาดนี้ปกติทำระเบิดทำอะไรก็ยังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เจองี้แม่งหวั่นเลยวะ <laughs> แม่งแรงจริงคือเรื่องของเรื่องผมไม่ได้กลัวเครื่องพังนะแต่ผมกลัวมันแบบมาจุดระเบิดข้างนอกแล้วคอคาบูหลุดออกมาแล้วไฟมันจะมาลุกอยู่ข้างนอกเสียวอย่างนั้นครับ <laughs> ระดับไม่ทันนะครับ <laughs> ไปครับสำหรับวันนี้ผมลาก่อนบาย ตอนนี้เราก็ได้อากาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอัดใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเย็นเฉียบเลยนะอากาศที่มันไหลอยู่ในถุงเนี่ยนะโคตรเย็นเลย เย็นมากนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันเบนซิน